ดึงสัญญาณไง ดึงสัญญาณลงมา จะบอกผู้ติดตามของคุณจนกว่าจะถึงไลฟ์ ว่างจริง อีกทั้งสองซีน ทักทายภาษาอังกฤษเร็ว
Hi
Hi
from Pakistan. Hi.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hi
<laughs> Hi Zion.
Hi ซายาง Hi ซายังนี่แปลว่าอะไร
สวัสดีที่รัก
อ๋อซายังแปลว่าที่รักไง
เอ้ย น้องมาร์ค
รัตยก Hi สินเจ้าวิ คนดูเยอะไม่ได้มูไม่ได้ไอจีนานมาก
หรอ
เออหลังไลฟ์แต่ TikTok แบบไม่ได้ไลฟ์แบบนาน
ทำไมถึงเลิกลาเป็นตอบ
เคยมีแฟนคลับบอกว่าเวลาแคปอะใน TikTok แคปได้ดีกว่ามันปัดไอ้ตรงเนี้ยเอาแต่ไอจีปัดออกไม่ได้
อ๋อ อ๋อใช่จริง Say hello to Vietnam fan, please. Say hello to Vietnam fan.
Xin chào.
Oh, you're so pretty.
นี่
Not that much. <laughs> หล่อหล่อ
You look like twin.
Like twin. Yeah, there are many many people say like we look like sibling.
ไม่มีคนรู้จักเลยตัวเดียวไม่มีเพื่อนมาดูเลยแล้วกูไม่มีเพื่อน เศร้าอ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในวันปิดกล้องของซีรีส์แฟนที่ทันแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มซึ่งคิดว่าเหลืออีกประมาณ2ซีน
อืมซีนเดียว
2เมื่อกี้มันเสร็จไปซีนเดียว
เอาทั้งหมดมีสามเหรอ
3เฮ้ยหรือเขายก มาถ่ายก่อนนั่นนะ
ไม่รู้
พี่มาทำหน้าเบะปากไปในหนังหน่อยค่ะ เรื่องอะไรวะ เบะปากไปในหนังหน่อยค่ะ
ก็เล่นหนังอะไรมา
เนี่ย
พี่มาพูดอิงโชว์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวพูดไปโอมไป
โอเค
เดี๋ยวพูดเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พูดแล้วผมแปลเป็นไทยให้โอเคไหม
โอเค Hello everyone
สวัสดีทุกคน
How are you today?
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
Have a good day, right?
เป็นวันที่ดีใช่ไหม
I miss you.
คิดถึงนะ
I love you.
รักนะ
I want to talk with you.
ฉันอยากจะคุยกับคุณ
Come on, come on, baby.
ใครคุกกี้ โอเค <coughs> So cute.
Miss you ตัวเองไหมล่ะเขาตอบได้ไหมล่ะโธ
Ah, okay.
่
We miss you too. เอาซะยากเลย
ไอเมย์มันใส่หูแล้ว น้องสาวผมนะบล็อกนะครับตอนนี้
What?
บล็อกผู้พิการปักหมุด คนนี้นะครับชอบบูลลี่ครับ
แขวนเลย
แขวนเลย
<coughs> เมย์โดนแขวน
เพื่อบูลลี่ครับคนนี้
DM แตกแน่วันนี้เมย์
She bully me it broken
Your heart broken?
yeah broken she
<sighs>
me
You want someone to fix?
No, not fake, it's real.
<laughs> Whatever. มามาเลเซียเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ครับ Tomorrow tomorrow tomorrow.
ปกติไลฟ์ TikTok มีคนดูอยู่คนไม่มาก
คือจบอะก็ประมาณ2,000ป่ะ2,500
ไม่วันนั้นคนดูเป็นหมื่นไม่ใช่ที่ทำอาหารอะ
ตอนไหน
ที่ทำอาหาร
อ๋อที่มาหาตอนนู้นไอจีดิตอนไม่กี่มู
เอาเหรอ
TikTok ไม่ถามว่า TikTok มีคนดูกี่คนแต่ตอนทำอาหารตอนนู้นเป็นหมื่น
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขามาดูเดี๋ยวเขาชอบคนทำอาหาร อ้าวทำไมมันค้างแล้ววะอ๋อไม่ได้เลื่อน
เนี่ยเลย
โอ้มีแต่แบบ inter fan ว่ะ รู้ยังเหตุผลทำไมไม่ค่อยไลฟ์ใน
อ่ะ
IG
ใช่ไหม
ก็เนี่ย inter fan เต็มเลย คุยไม่รู้เรื่อง
เกอพี่มีผมแล้วคนไม่กลัวอะไร
อ่ะเดี๋ยวจะตอบเขานะ
โอเค
You two are and also you can you speak a little bit Chinese baby? อ่ะ Chinese
Chinese
เนี่ยนี่ฮาว
你好老师
เราซื้อไปว่าคุณครู
ครู
ดูคนจีบกันพักอันนี้เดี๋ยวเอาซีฟู้ดจิ้มซะหรอก
อ่ะ พี่มาปวดขี้ <laughs> พี่มาปวดขี้เหรอคะ
เขาเรื่องไงวะ หน้ามันออกทางตาขนาดนั้นว่ากูที่ไหน
When is Sweet Tooth Good and Taste coming?
Tomorrow มีอะไรกูตอบ
No.
tomorrow no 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 just kidding นะnext month ใช่ไหม ไม่ใช่ next month ไง
Yeah, next one. No, right now we are like preparing for the OST. Me and Pimark are like we taking the singing class. อ่ะร้องเพลงโชว์หน่อยเร็ว
โอเค
<coughs> อ่ะเอาเพลงที่ร้องเพลงที่เรียนมา
เพลงที่เรียนมา
เออ
เฮ้ยคำเรียนมาคำเชยเชย
เออ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย
ต่อ
อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เอาไหน ไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อ่ะคุณร้องเพลงอะไร
วันนี้กินข้าวอะไรช่วยคิดหน่อย กะเพราหมู Back to basic ผมร้องเพลงนี้ตอนเรียนอ่ะ I think they call this love.
ร้องไงร้องไง
All I dream of
ไป ใกล้ๆไปใกล้ๆแบบกู
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough.
เฮ้ยเอาจริงนะมึงเอาจริงนะ มึงเอาจริงอะ
ถ้าร้องหลงไหลเหมือนแค่ไปร้องไม่ดีโดนด่า
เอาเราไม่ก็ลองไม่ดีไปก่อน
โอเค
แล้วพอเราการพัฒนา
จะได้เห็น จริง เซลฟี่ดีเหรอ่ะ
เมื่อกี้ผมกักไว้นะที่ผมร้องดีกว่านั้นแต่ผมกักไว้ก่อนผมไม่ได้เห็นการพัฒนาของผมไง
โอเค
ล่ะ
ทักทายกันหน่อยบราซิล Hello บราซิลบราซิลทักทายเลย
No Hola
Hola
Hola นี่นั่นสเปนป่าวะ
หน้าเหมือนกันเลยใช่ครับเราเป็นพี่น้องกัน
เฮ้ยมันมีคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยเพราะเราเป็นพี่น้องกันเราเลยติดเหมือนกันเคยได้ยินไหม
เคยเอออันนี้ฮากว่า I make the face you make the sound
อ๋อเคยดู
เคยดูป่ะ โอเคโอเคโอเคทำได้ก่อนเลย
อันนี้ใครทำหน้า
นี่ทำได้ก่อนเลยทำเสียงให้
ต้องทำให้ดูทีหนึ่งก่อนโอเค่อันนี้นะ
ใช
โอเคหนึ่งสองสาม กูโดนอะไรอยู่อ่ะ
โอเคตานี้ละ
อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะตอนนี้
โอเค
โอเค ไอ้กูตัวนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม เอาเสียงอ่ะ
เอาไม่หรอกอย่างให้ทำให้ดูก่อนรอบนึงเลย
อันเนี้ย โอเคโอเคนะ เหมือนนั้นเมื่อกี้เลย อ่ะ
ก็ทำเสียงทำให้หน้าให้มันครีเอทีฟหน่อยสิ
เมื่อกี้มีสอง dynamic นะครีเอทีฟไหม
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเค
โอเค โอเค
ได้
What พี่
เขียน
ไอ้ดีๆโอ๊ยโอ๊ยระวังระวัง โอ๊ย ไม่มีดีว่ะ บอกเฮ้ยดีว่ะ มีคอนเทนต์อะไรอีกเล่นอีก อันนี้เรารอเข้าซีนนะครับทุกคนจริงเราก็ถ่ายหมดแล้วแหละเรารอปิดกล้อง มีอะไรอีก
What are you doing?
I don't know. I don't know.
Why I'm here
We just taking a break before continue shooting. มองอะไรนะกูว่า
ทำไมพี่มาร์คชอบแอบถ่ายอมครับไม่เคยแอบนะครับก็ถ่ายเลยแอบต้องไปแอบนู่นไกลๆครับ
ถ่ายไม่ว่าถ่ายนะตอนอย่างเงี้ย
เอ้าคุณรู้ว่าเวลา
ธรรมชาติเกิน
ไม่ใช่มันไม่ธรรมชาติเวลาเราลงรูปแบบว่าไปในค่ายเขาถ่ายเราแต่งหน้าทำผมเราดูดีหมดแหละ
อะไร
ถูกไหมล่ะ
อ๋อนี่คือ unseen
ใช่ unseen เราต้องถ่ายแบบว่าไม่ต้องไม่ถ่ายไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยถ้าเขาอยากได้รูปดีๆเขาก็ไปดูในค่าย GMMTV แล้ว
ก็จริงเพราะได้จริงเราก็แต่งเนาะ
ก็แต่งก็ตุ้งสะบัดเลย คนมาเจอตัวจริงอู้พี่มาร์คไม่เหมือนในรูปเลยนะคะ
ตัวจริงนะเป็นในรูปนะคะ
ใช่ เป็นเรื่องปกติ
พี่ต้อง
ไม่ต้องนะกินข้าวอยู่ยังไม่ไปเลย เดี๋ยวไว้สุดท้ายแล้วพี่ต้องวันนี้ปิดกล้องแหละ
ใช่ มีคนบอกโอมาร์คคิดยังไงฮะ
ทำไมแฟกชอบรู้จักพี่แฟกปะ
ไม่รู้พี่แฟก
ไอ้ไม่เคยเจอใช่ไหม
ใช่
พี่แฟก คือเขาเรียกว่า เซเลบท่านหนึ่งแล้วกันเป็นเซเลบเป็นคนดัง
หรอ ต้องไปส่องไอจี
ไม่ได้เป็นคนดังแต่เป็นคนรวยเป็นเซเลบ
หรอ
พี่แฟกอะ เป็นคนที่แบบ เอางี้ตอนที่แฟนผมอะบินตามทุกประเทศนะ
หรอโอ้โหอะไรเกิน
เขาเป็นเซเลบ เราน่าจะเหมือนแบบบินเครื่องบินส่วนตัว จริงพี่แฟกอะ
เลย เลย
เขาบินเครื่องบินส่วนตัวเด้อ
ว่า ในบ้านนี่มี BTS ด้วยป่ะพี่แฟกอะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จะปิดกล้องเหรอใช่จ้า โฟนมา เฮ้ยป๊าป๊าอยู่
เนี่ยพี่อาร์ม
ป๊าป๊า
ฮัลโหลป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำฟันป๊าป๊าเอางี้ป๊าป๊าทำเล่นเป็นหมอฟัน
โอ้พี่ต้องบอกว่าโอมาร์คดูก็รู้
ได้หมดอะ ยุคนี้แล้ว
จริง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 ผัดกันบ้านนะบางวันเราอยาก
ใช่ใครอยากจะนำก็นำวันนี้รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้
วันนี้ทำงานมันเหนื่อย
on air นอนน้อย
วันนี้ ผัดเกิดนั่งเฉยๆ
เธอนำให้หน่อย วันนี้ on air เธอนำ
น่าเกลียดพี่มาร์คมันอะคือเข้าถึงห้างเราอยู่ด้วยกันมันจะ18บวกตลอด
น้องลูกโอม
น้องโอพี่จูเนียร์สวัสดีครับ
เขามีฉายาในกองนะน้องลูกโอมอ่ะ ช่างแต่งไอ้สไตลิสต์เขาแต่งตั้งให้
เขาเรียกว่าอะไร
น้องอมเม็ดน้องลูกอมเม็ด
ก็พี่มาสอนว่าพอเราจะได้ดีเราต้องเริ่มเม็ดก่อน
เราต้องเริ่มแล้ว
เราต้องแบบเริ่มเยอะก่อนเริ่มแบบ
ที่จริงหูเราอะแทบจะไม่ต้องได้ยินไปข้างหนึ่งได้เลย
ใช่ไม่พอเรา sensitive ด้วยดึงนี่เจ็บ
เจ็บ
พี่บอกเจ็บก่อน
เดินผ่านเดินสวนปุ๊บร้องได้เลยจริงๆเดินสวนลมโดนร้องได้เลย
ถ้าเครื่องสำอางพี่มาสอนว่าถ้าไม่ใช่ counter brand ให้แพ้ไปก่อน
แค่แพ้เลยแสบ
ให้รู้สึกคันก่อนแปรงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ขนธรรมชาติให้รู้สึกยิบก่อน
คัน ทิ่มเลยยายสังเคราะห์ไม่ได้
เจ็บหน้าไว้ก่อนจริงๆแล้วถ้าหน้าเสร็จอากาศร้อน
คัน
พี่มาสอนให้มึงหนีไปก่อนพี่มาบอกว่า
งุนหงิดเลยขอเปลี่ยนชุด
คือวิถีของชาวเราพี่มาสอนมา
ขอ ใช่ต้องเปลี่ยนชุดเลยแบบ
ต้องทำตาม
ขอถ้าซักตากไม่ได้ตอนนั้นซักอบไม่ได้ตอนนั้นวันนี้
ซื้อใหม่
ยกกอง ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ้า ถ้าอย่างวันนี้ต้องย้ายโล
อืม
เอาผ่าน ต้องเอาหรอ
ไม่ ต้องเคลียร์ต้องปิดถนน
เออใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าเอามาเฉยแล้วรถติดก็ไม่โอเค
ไม่งั้นมันจะ late เรามันจะเสียสุขภาพจิตมันจะเล่นออกมาไม่ได้
ใช่รถติดมันเสียสุขภาพจิตแล้วมาเล่นแล้วก็ไม่โฟล์รู้สึกว่างานไม่ดีก็ไม่อยากทำ
เนาะ
อืม
มีแต่
มีแต่คนพูดแล้วใครฟัง
คนพูดแล้วใคร
นั่นดิมีใครฟัง
ป๊าป๊า เดี๋ยวจะโดนหยิกนะพูดอย่างเงี้ย
ป้าแรงนะป้าแรงเกินนะ อาจริงป้าหลังๆนะนี่เมาเลยเผาคน
ทำไม
ขายเสียว ดูออก
ใช่
เล่นกล้าม
เขาชอบเซลฟี่ที่ฟิตเนส
เซลฟี่แล้วแต่เป็นการเซลฟี่ที่สมมติผมไปฟิตเนสจ้าผมก็เช็คอินถ่ายกับกระจก
ได้
หรือแบบถ่ายนี้ถ่ายกับเพื่อน
นี่ก็ถ่ายกระจกเซลฟี่ถ่ายเปิดแฟลช
แต่ป้าจะถ่ายตามแบบลายแขน
ใช่
เส้นเลือดบ้างกระติกน้ำถือแขนมีเส้นเลือดนิด
ใช่ ถามว่าคนโฟกัสอะไร
ๆเห็นไหมล่ะป้าไม่ธรรมดาหรอกจะเป็นไปให้ได้เลย
สุดๆแต่เป็นให้ได้เลยที่เขาเรียกว่า
daddy อะฮะ
แก่แบบกล้ามอ่ะ
โอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวป๊าเดี๋ยวมาพูดเองนะไอ้กล้ามอะไอ้กล้ามไม่ใช่แต่ไอ้คำแรกไม่เกี่ยวนะอันนี้รับผิดชอบเอง
Mark sing last twilight please ภาพสุดท้ายอะ
เฮ้ยเคยเห็น challenge เนี่ยที่มันจะมีห้องเป็นโถงๆอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบร้องเพลงกันอะ
ได้
ฮัลโหล
วิ
อะไร
ได้ กล้อง
ภาพสุดท้าย
ขอลองขอลองขอลอง
เอา
อาวอมก็
อีกผู้อีกชอบเอาละมึงโดนปลาแล้วไม่เกี่ยวละ
ป๊าป๊าอย่านะ สรุปที่ไปถ่ายด้วยกันมาปาลบ
เอาปะ
footage ทิ้งหมดเลยที่ไม่น่าโอม
ที่ไหน
ถ่ายรายการอ่ะเออ
ถ่ายแล้วเหรอ เราเจอทีเดียว
เราจะว่าจะโดนหยิกปะเนี่ย เตรียมแขนไว้ให้หยิกแล้ว
มันเราเลยป้าเอามันเลย เอางี้
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารัก
มันไม่กล้องขนาดนั้นนะ
ถ้ามันกล้องกว่านี้โดนด่านะคะหน้ามอ
ภาพสุด มันไอ้วิลเลียมเคยสอนว่าพืบพืบ
เฮ้ย
พืบ พืบสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน เอา
ภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหน
มึงว่าเสียงเข้าตอนเขาถ่ายปะกูว่าถึง
สุดๆ มาร์คพา
ขิดเลยกูตายไปแล้ว
ฉันชอบเสียงของมาร์คว้า
เห็นไหมล่ะ
เห็นปะ T-Pop มายัง
หูถึง <coughs> หูอะถึงเอาจริง
เอาพูดอย่างนี้เลยวะปีหน้ามาร์คโอมขึ้น T-Pop Stage
ขึ้นที่ปอสเตท
เรา perform ด้วยร้องด้วย
แล้วใช่
พูดเลยว่าร้องสด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปคุยกับพี่แกงส้มเนี่ย
ใช่
เรื่องอะไรเซอร์นู่นนี่นั่น
เขาจะให้ย้ายไป ควบสองบริษัท
จริงๆก็ singer riser แหละเป็นดูโอไง เป็นดูโอคุณเป็น
เนาะ
main แหละ
ฮะ
คุณจะเอา main ร้องหรือเต้น
เป็น หน้าตา
visual เหรอ
เป็น visual
ได้แต่ผมเป็น main อันนี้นะ
เป็น character
main character
ว้า
อ้าวแล้วใครร้องใครเต้นล่ะเพลงนี้
ไปคนละทางไง
แท่งไฟไหม
แท่งไฟมา แท่งไฟมายังแท่งวิเศษ ฟิลเตอร์นี่มันจริงเกินปะเหมือนไม่ใส่เลย
ก็ไม่ได้ใส่เราต้องเน้นแบบ real อยู่แล้วอย่าไปใส่แบบเอ้ย
เลียวเกิน
ไม่หน้าใสหน้าขาวแต่แบบ
เดี๋ยวไม่ impact นะตอนมีคนมาเจอเราอะ
เอาก็ตัวจริงก็ขาวเวลาตัวจริงก็ไม่ได้ขาวไงปากก็ไม่ได้แดงไง
อ๋อ ตอนแรกสงสารโอมที่มาเจอมาร์คแต่ตอนนี้เออดีแล้วให้มันอยู่ด้วยกันเดี๋ยว
ป๊าป๊าแรง
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่ต่างเนาะ
ป๊าป๊าท่านเนี่ยจริงๆนะถ้ามันมีสามคนจะเป็นโอมเอ้ยมาร์คโอมอาร์มนี่เลย
มาโอมอ่างอุ้ยเข้าด้วยนะมาโอมอ่าง
ใช่มาร์คโอมอ่ะหรือว่า มาร์คโอมอาร์มแชร์
ความสัมพันธ์แบบสามคนมาโอมอาม
มาร์คโอม
ก็ป๊าป๊าเป็น sugar daddy ให้เราสองคน
เป็นเด็กเหรอแล้วก็แอบคิดกันเองนี่เหรอ
อืม ใช่ อุ้ยพล็อตเรื่องใหม่
ใช่พี่ถาฟังอยู่เปล่า
เฮ้ยดีนะ ป๊าป๊าเป็น sugar daddy ให้สองคนเฮ้ยดีเอาจริง
ใช่แล้วก็แบ่งกันข้างหน้าข้างหลังนี่เหรอ
ใช่แล้วก็ หมายถึงว่าโพหน้าโพหลังไง
อ๋อ พี่มาร์ค say hi to the Philippines
Mabuhay
Mabuhay Sayang Sin Show 你好บิงกะลาบา
มีอะไรอีก มีกะลาบาอะไร
สวะ
Cambodia
สบายดี
ลาว
Yeah
แล้วก็อะไร
Don't actually understand what they're saying พี่อาร์มบอกเลยเถอะ
อ้าวทำเป็นเล่น
พี่อาร์มสอนผมเองว่าทุกอย่างเป็นไปได้
พล็อตเรื่องใหม่เด้อ
เออระวังระวังเป็นดาราระวังระวังเป็น ระวังเล่นซีรีส์ไม่รู้ตัวนะ เออ
อยากไปอาร์มแชร์ว่ะไม่ได้ออกอาร์มแชร์นานแล้วอะ
ใช่ ใช่
คือมันมีช่วงหนึ่งที่กูถ่ายอาร์มแชร์บ่อยมากแบบเหมือนเป็นพิธีกรประจำอะ
แล้ว
แล้วช่วงหลังเขากูไม่รู้ว่าเขากูไปพูดอะไรผิดหูว่าเขาไม่จ้างกูเลยเหรอไม่มีเลย
ค่าตัวเราแพงเปล่า
ไม่แพงโอ้โหไม่เคยเกี่ยงเรื่องค่าตัวกับอาร์มแชร์เลยพูดตรงๆรับเท่าเดิมมาตลอด
เขาบอกว่าวว่าวว่าวอีสานเลย
ให้หมดอะให้ อาร์มแชร์นี่ให้ด้วยใจเลยอะแต่ก็หลังๆเหมือนไม่ชอบกูไม่รู้ว่าป๊าแบบอะไรกูป่ะ
อ๋อ
เกาเหลากูป่ะก็ไม่รู้แบบ
ผมว่าพี่ป้าปาเขาเป็นคนไม่พูด
ไม่พูดแต่เขาเก็บ
เขาเก็บ
แล้วเขา
เลย
ก็จะไม่เลิกใช้งาน
ใช่แต่เขาจะไม่บอกใครหรอกเขาเก็บ
เขาจะไม่เลิกใช้งานเลย
น้องสะลูกสาวทำไม
ดูตัวยังอ่ะนั่นไงชัดเจนชัดละชัดเลยกูว่าอันนี้หลังๆไม่
แต่เปิดปีใหม่มาโอมยังได้ไปอยู่
ก็เดี๋ยวมึงก็ดูดีๆกันคนต่อไปก็มึงอ่ะที่เริ่มหายไปจากไลน์นี้จบ ไลน์นี้จบว่ามึงก็เริ่มหายไปละ
ต้องถ่ายแต่เลยว่าแก่ก้าวเลย
แล้วป๊าป๊าเขาดูไม่พักด้วย
ป้า
เขาน่าจะเหงาตอนนี้ให้กูเดานะเล่นวันนี้กูให้ดูเดา activity วันนี้ป๊าป๊า
วันนี้เล่นอก
เล่นอก
เล่นอก
เล่นอกเสร็จกลับมาที่ห้องแล้วก็ตกเย็นว่ายน้ำแล้วตอนนี้นั่งดู
ว่ายน้ำวันนั่ง
เคป๊อป
นั่งดูเคป๊อปนั่งดูไลฟ์เรากินอกไก่ไปด้วย
ใช่ใช่ตอนนี้
เนาะ
ยิงมาก
หญิง
ยิงมากเฮ้ยไม่ได้
เราต้องสู้
เรียกดีๆเลยพี่หญิง
พี่หญิง
พี่หญิงสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับพี่หญิงผู้จัดการพวกเราเองนะครับ
พี่หญิงเป็นผู้จัดการพวกเราสองคนนะครับ
อมใกล้แล้วน่ากลัวจังเลย
เรียบร้อยมันโดนอาร์มแชร์แบน ถ้าอาร์มแชร์แบนปุ๊บทีนี้ไม่มีรายการเลยในค่ายที่ไปถ่ายนะ
แม่ค่ะในประเทศไทยรู้ยัง
เพราะดังสุดอะ
ใช่อาร์มแชร์
คนดังจากอาร์มแชร์เยอะนะเอาดีๆ
คบกัน
คบกันเหรอ เราไปดูตรงไหนว่าเราคบกันวะ ขอดูคนนี้นะ อุ๊ยกดอะไรอ่ะ
ว้ายพี่มาร์ค
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยกเลิกยกเลิก cancel
อ๋อ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน พี่หญิง
พี่หญิงสวัสดีครับพี่อาพูดถึงพี่หญิงหน่อยผู้จัดการใหม่ของเราสองคน
คือตอนแรกอะตอน
พี่หญิงคนน่ารักนะ
น่ารักคือผมสารภาพเลยตอนแรกอะเห็นตอนแรกเลยว่าแบบตอนนั้นเจอที่งานเซราวีใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบ สงสารถ้าเขาต้องทำงานหนักหรือต้องไป fight กับ
แต่เขาทำงานหนักจริงพี่หญิง
ต้องไป fight กับใครเขาดูแบบนุ่มนิ่มอะ แบบดูอ่อนแอ
เขาดูแบบจะประทานไม่ได้เขาตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กเนาะตัวเล็ก
เล็ก
ตัวเล็กน่ารักตัวเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วก็เป็นทนุท่านหน้าทนุถนอม
แต่จริงๆคือตัวแม่ค่ะรู้ยัง
จริงๆก็ inner เขาตัวแม่เขาเป็นคนเด็ดขาดนะ
ใช่อินด้วย ใช่
เขาก็จัดการเด็ดขาด
ผมว่าถ้าพี่อาร์มดูอยู่เอาพี่หญิงไปออกพี่หญิงดังได้ขึ้นเป็นศิลปินอีกคนแน่นอน
ก็มีสิทธิ์
ใช่เพราะ
พี่หญิงมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะซูเปอร์เขาเรียกว่า ความ power ที่เป็นดาราพี่หญิงอะ
เขามี inner ผมว่าเขารู้ว่าต้องทำยังไงอย่างนี้มากกว่า
เขามี inner ที่เป็นดารา เขารู้ว่าทำยังไงที่จะตกแฟนคลับได้พี่หญิงรู้พี่หญิงรู้
ใช่ ใช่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 เขารู้ว่าเขาใช้ความน่ารักของเขาเป็นประโยชน์
ใช่พี่หญิงมีความน่ารักนะ
เขารู้มุมกล้องตัวเอง นี่มาแล้วมาร์คลูกนี่แม่เองว้ายเรียกแม่
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเขาน่ารักเวลาพูดจามามักลูกนี่แม่เองเวลาพูดจาอะไรเขาเป็นคนน่ารัก
ใช่
แล้ว
ดู
ก็ไปกินข้าวกับเขาอ่ะเขาสั่งแบบสั่งกินข้าวด้วยกันสั่งเยอะมากๆเลยเชื่อปะกินเขาเป็นคนที่แบบกลัวลูกว่ากลัวพี่อะว่าจะแบบอิ่มหรือเปล่าหรือว่ากลัวว่าจะแบบเดี๋ยวต้องคุมน้ำหนักเกินว่าใส่ซีรีส์เขากินให้พี่หมดเลย
อ่ะ ใช่ตอน
แล้วพี่ก็แทบไม่ได้กินเลยแต่ว่ารู้ว่านั่นคือความหวังดีที่แม่มีต่อลูกอะ
ใช่แล้วล่าสุดอะถึงเขาจะป่วยแค่ไหน
ถึงเขาจะป่วยแค่ไหนเขาก็ยังมาทำงานนะ
เขาไอตั้งแต่ธันวา
อันที่อ๋อขึ้นได้เลยครับ
อ๋อเชิญเลยครับพี่ อ๋ออยู่ครับหลายคนสงสัยว่าทำไมเราหลบนี่
ใช่บางคนไม่รู้เรานั่งไลฟ์กันที่บันได
เฮ้ยหรือว่าแสงฝั่งนี้ดีกว่าไอ้มาร์ค เออ
งั้นเอานี่ก่อน ไม่ใช่เอาตั้งที่เดิม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็เก้าอี้มา แล้วก็วางลงเก้าอี้ โต๊ะเข้าให้อันนี้พับขึ้น
มันจะเห็นปะ
อันนี้พับขึ้นไม่ได้
มีคน fix
นี่ไง
เออ
เบี้ยว ไม่ได้ปะ เบี้ยว นี่เอ้ยได้แค่นั้นเข้ามา
อุ้ยบอยต้วนสวัสดีครับพี่บอย
นั่นเลยก็เลยนั่นแหละพูดถึงพี่หญิงก็นั่นแหละเป็นผู้จัดการที่น่ารักมาก
ใช่เป็นตัวแม่ของวงการพูดจริง
ก็เรื่องตอนไหนเรื่องที่ไม่สบายใช่ปะเฮ้ยเขาแบบเขายังมาทำงานแหละหมายถึงแบบ เขากลัวว่าลูกเขาไม่คิดถึงเขากลัวพี่คิดถึงเขาแล้วจะไม่สบายใจในการทำงาน
เขาเขามีในวงการนะพอพับเกิล อัมพัชราภาแอนทองประสงค์หญิงหญิงเนี่ย
จริงๆว่าต่อพี่หญิงถ้าไม่ติดว่าต้องมาเป็นดูแลพวกเรานะ ก็น่าจะอยู่ top three วงการบันเทิงไทยในดาราผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่พูดจริง
ไกลอ่ะเอา ไกลเอาง่ายหน่อยเดี๋ยวขยับให้อยู่เฉย
ๆเออ
ไป
พอแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเรานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าเรานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย
มองไม่เห็นเลยดิ
เราไม่เห็นเราก็นั่งคุยไงแบบเนี้ย
อ๋อแล้วใครได้ยินอ่ะ
เราไปนั่งทะเลเราก็จะ
กล้องวงจรปิดปะ
ก็เลยนั่งคุย
ลงเสียเวลา
นั่งไปเรื่อยๆโถยไปซีเรียส แต่เรานั่งคุยแบบ วันนี้วันนี้เราบ่อนแล้วเรามาออกมาทำอะไร
วันนี้คิวสุดท้ายของแฟนทันตแพทย์ไงทุกคนรู้หมดแล้ว
ซึ่งเราถ่ายไปทั้งหมด20
24คิวถือว่าเร็วนะ ถือว่าน้อย
ก็ในระยะ2 เดือนครึ่งเร็ว
เร็วแล้วเทียบกับซีรีส์อื่นก็ถือว่าน้อย
จริงๆอ่ะ12 ตอนมัน rate อยู่ประมาณแบบ24 26
อ้าวเหรอ
จริงๆประมาณนั้นแหละแต่หมายถึงว่าต่ำสุด26แล้วกัน24นี่ถือว่าน้อยแต่เราก็ถือว่ารีบถ่ายให้แบบอยากให้ on air เร็วที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ก็นั่งไปบางทีอ่ะเราอย่าไปคิดมากเวลาไลฟ์แบบคนคิดว่าเอ้ยเราต้องคุยกับกล้องอะไรอย่างงี้ตลอดเวลา
เออ
จริงๆแล้วอ่ะการ ไลฟ์อ่ะมันคือให้คนดู เป็นเพื่อนเรา ฉะนั้นถ้าเราต้องเป็นกันเองกับคนดูเราก็ต้องเหมือนอ่ะสมมติว่ามีเพื่อน มาที่ห้องจะนั่งคุยกับเพื่อนอย่างนี้ป่ะก็ไม่ตลอดเวลาถูกป่ะก็เพื่อนเดินไปตรงไหนก็ตะโกนคุยได้ป่ะ
นะ แล้วเขาได้ยินเราไหมตอนเนี้ย
ได้ยิน
เหรอ
มันดังโห
ได้ยินกดหนึ่งครับ
ได้ยินอยู่แล้ว
เข้าไปดูดีกว่า
เห็นไหมล่ะเราได้ยินใช่ไหมล่ะ
เธอฉันไม่ได้ยินเห็นไหม
เธอเปิดลำโพงยัง เธอไม่เปิดลำโพงกันน่ะเปิดสุดหรือยังใส่หูฟังหรือเปล่าอยู่ในที่สาธารณะหรือเปล่า อ๋อไปดีฝ่าอย่างนี้ไปดีฝ่า ไปดีฝ่าไป
ใช่ไหม
อะไรนะ
หรือว่าเรานั่งที่เดิมแค่
ไม่อันนี้เราจะลาทุกคนแล้วมาเราจะมาฝากซีรีส์กันก่อนก่อนจะไปไปนั่งดู คนอื่นเล่นดีกว่า เริ่มร้อนแล้ว
เนาะ
เห็นไหมหนึ่งได้ยินเห็นไหมบอกแล้วว่าได้ยิน โธ่ โอเค 3,200 คนนะครับ ยังอยู่อีกหญิงเหมือนอยากให้พูดถึงอะ อยู่ให้เหมือนอยากให้พูดถึงอะ
อยู่จับผิด นึกว่า continue series อ๋อดีพี่หญิงอะ
โอเคฝากซีรีส์ด้วยนะครับวันนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับแฟนที่ทำให้ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist นะครับก็ เป็นซีรีส์ Romantic Therapy นะครับอยากให้ทุกคน มีความสุขกับเรื่องนี้มากๆพวกเราสองคนตั้งใจกับมันมากๆนะครับ
ใช่ <laughs> มิติใหม่แห่งการไลฟ์ แล้วเคยดูนี้ป่ะที่เขาไลฟ์อ่านหนังสือไลฟ์กินนอนไลฟ์กินข้าวเนี่ยเหมือนเลยเมื่อกี้
ก็ใช่ไงบอกแล้วว่าเราต้องทำให้เขาเหมือนเพื่อนอ่ะมีเพื่อนมาที่ห้องใครนั่งคุยกับเพื่อนไงอ่ะมึงวันนี้ชีวิตมึงเป็นไงบ้าง แบบมึงวันนี้กูไปมันไม่มีมันก็ต้องเดินไปคุยใช่ไหมล่ะ
อ๋อเออ
เราก็ทำให้มันเป็นแบบเวลาเขาเป็นเพื่อนเรา you friend เนี่ย friend เย่ๆเราดูขอบคุณ มากครับ
We are friends, that's why.
โอเค ฝากด้วยนะครับ คิดว่าเดือนหน้าเนาะได้รับชมอย่างแน่นอน
เดือนหน้า เดือนหน้าคือเดือนมีนานะครับ
มีนาจะได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้
Bye bye, love you.
บ๊ายบายครับ